มองให้รถตรง มองกระจกข้าง มาเหยียบไป เหยียบไปก่อน รถมาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ หักเข้าไป พอเบรก ค่อยเบรกหันพวงมาลัยขวาไว้ให้รถเข้าไปก่อน ขยับหน้าไปหน่อยนึง พอเบรกค่อยเบรก แล้วก็หันพวงมาลัยขวาไว้ หันขวาไปออกไปดูรถซ้ายรถขวามีไหม ไม่มีออกไป ออกไป โอ้ชีวิตเสี่ยงมากเลยลูกเอ้ยเอาไปตรงไปดู มองซ้ายมองขวาสิ่งแรกที่ต้องมองคือกระจกตรงไปเลย รถไม่มีตรงไปเหยียบไป ตรงไปเหยียบไปดิขี่ไปดิ ขี่ไปเลยประมาณนั้นล่ะ โอ้ยลูกเอ้ย ชีวิต ไปตรงไปเหยียบไปให้มันปานกลางกันอย่าเหยียบบึ้นบึ้นรถมันกระตุก ปิดไฟเลี้ยวไว้ปิดยัง มองข้างขวามีไหมขวาไม่มีก็หักออกไปให้อยู่ประมาณนี้ อย่าตกใจ อย่าตกใจ ค่อยๆแตะค่อยๆแตะเบรก ค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกแตะไว้ เนี่ย พี่บอกให้ค่อยแตะไม่ใช่ให้แตะแล้วเหยียบเลย ไอ้นี่เขาเรียกว่าเบรกกระทันหันนะเนี่ย ไปขี่ไปเหยียบคันเร่งไปเหยียบคันเร่งไปไปถึงนู่นเราเลี้ยวขวาหลบให้เขาก่อน เขาหลบให้เราตรงไปเลยไม่ต้องหลบ ระวังรถด้านข้างดีๆไปเหยียบไปเร็วๆรีบเหยียบไป เหยียบไปดิ